สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราเห็นว่ามัน เราจะฝึกเล่นกันนะคะทุกคน ถ้าผมฝึกเล่นเป็นแล้วเดี๋ยวทุกคน ลองเล่นกันนะคะทุกคน อะไรมันคืออะไรผมงงอ่ะ แล้วฝึกอ่ะ มีฆาตกรปะ ชิ เออผมไม่ได้เป็นฆาตกรหรือไม่ใช่เป็นตัวกลาง ฮะ กลางเฮ้ย โอ้ย อุ้ยโหดเกิน อุ้ยอู้อุ้ย โอ้ my god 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 เฮ้ย โอ้ โหเกิน มีใครอีกคนหนึ่ง เห็นรอยชี้ อยากเล่นล่ะ จ้าโอ้ย เฮ้ย อืม เออ เออ ไม่ว่า อาจจะอัปเดตได้ รอสักแป๊บนึงทุกคน เอ๊ะไปละ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปค่อยไป ไม่เอา เฮ้ยไปรีบชีพ เฮ้ยเวลาโคตรเยอะว่ะ ไม่เริ่มตัวโตเยอะจัง โอ้อ๋อถ้ามีคนมาใกล้พวกเราอะ จะตายเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเพื่อนมาใกล้เราอะ ทำยังไงวะ มันหลบได้อะ เนี่ยมันหลบ กดปุ่มไม่ได้แล้ว เอาติดติดเอาติดติด เนี่ยติด นะ สปีดไม่ได้ด้วยโอ๊ย ถ้าเพื่อนมาใกล้พวกเราทำไง อันนี้ฝ่ายลูกเรือ อันนี้ฝ่ายฆาตกร อะ อ๋อ ตัวกลาง 100 เลย เราดูตังค์ของเราดิ ถ้ายังอยู่ยังอยู่ โอเคยังดี ยังดีอยู่ แค่นี้นะคะทุกคน แต่ทุกคนอย่าทำเพื่อตัวเองก็แล้วกันนะคะ แต่ถ้าเพื่อนมาทำผมงอนทีเดียวเลย บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย